ถ่ารถไปโรงเรียนครับ <laughs> เอ้า หนีไปไสล่ะบาดเพิ่นนั่น ถ่ารถไปโรงเรียน ไอ้อ้วนกับน้องภีม น้องภีมมาส่งอ้ายไปโรงเรียนบ่ครับ ส่งอ้ายไปโรงเรียนบ่ครับ คือบ่ตอบ นี่รอรถนะครับ รอรถนักเรียนมารับนะครับ ไปอีกแล้ว ไปอีกแล้ว นำก้นอ้ายไปแล้ว มาป๋ามาเร็วๆ มาพี้ มาเร็ว มาพี้ มาพี้ ไปหลีกหันมาพี้เร็ว พี้มา รถมาแล้ว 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 เร็ว รถมาแล้ว มาพี้ รถมาแล้ว เร็ว รอรถโรงเรียน มา มาพี้ มา พ่อมา เกิบก็บ่ใส่ บ่ใส่เป็นหยัง ภาษีบ่ ได้ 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 อิหยังลูก น้องหลาน น้องอยากน้ำ น้องกินน้ำนะครับ ไปเร็ว ให้น้องกินน้ำแหน่ ให้น้องกินน้ำหน่อย พู้น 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 นั่นได้อาบน้ำอยู่ บ่าว บ่าวแม็ก ได้เงินจักบาทไปโรงเรียน
ได้ 60 ครับ
โอ้ 60
ครับ
อยู่ ป.ใด
อยู่ ม.1 ครับ
ม.1
ครับ
โอ้ แล้วรถมารับ ม.1 เป็นบ่าวเด้แม็ก สูงเจินเทินเลย ลูกหลานถ่ารถไปโรงเรียนนะครับ ลูกหลานมาในลูก มาใน ไปยืนหนทางลูก ถ่ารถมาเร็ว ไปยืนทางในเร็ว มา มา แล้วน้องไปนำอยู่ทางในครับ มาทางในครับ แซมมาทางในลูก มาทางในเร็ว รอรถไปโรงเรียนครับผม เดี๋ยวขอตัวไปเอาคนน้อยก่อนนะครับ พาคนน้อยไปอาบน้ำก่อน บ๊ายบาย พาคนน้อยไปอาบน้ำก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ วิ สวัสดีครับ